จะพาไปดูหนุ่มคนหนึ่งแล้วกันจะไปตกปลาฮะแต่ปรากฏว่าปลาก็ไม่ได้นะฮะ
เออ ค่ะ อ้าว
ไปได้ตัวอะไรสักอย่างมานะครับพอได้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบช่วยด้วยนะ
เออ ทำไมอะ
เดี๋ยวมันจะตายนะฮะอ่ะไปชมพร้อมกันครับ นี่นะครับจากภาพที่เราเห็นขนาดนี้ชาวบ้านมุงเจ้าหน้าที่มุงอยู่นี้ตัวที่อยู่ตรงกลางถนนเนี้ยคือน้องเต่าฮะเป็นเต่าอัลลิเกเตอร์ครับ
โอ้โฮ โถ เออ โอ้โฮ
หลังจากที่ชาวบ้านบ้านโรงสูบครับชื่อว่านายชูเกียรติสาลิกาครับไปวางเบ็ดดักปลาในพื้นที่คลองดีสามอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ต้องตกใจฮะไปเจอเต่าตัวนี้ฮะดูหน้ามันดิโอ้โหอ้าปาก
ค่ะ โอ๊ยดู ๆโอ้
อันนี้คือเบ็ดเข้าไปติดนะฮะมันเจ็บเนี่ยนะฮะ
โอ้สงสารน้องเออ
เจอแบบนี้ปุ๊บครับก็รีบนำตัวเต่าตัวนี้นะครับแล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่ทำการช่วยเหลือครับพร้อมประสานประมงอำเภอปราณบุรีครับให้มาตรวจสอบครับเบื้องต้นฮะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำเบ็ดนะฮะที่เต่ากลืนลงไปในคออ้อกเนี่ย
ค่ะ โอๆ ๆ ๆโอ้ จะกัดด้วยอะ
มันดุน้องเอ๋ยดูดิมันอ้าปากเนี่ยพยายามสู้มันก็ไม่รู้ไงก็ตามสัญชาตญาณก็เป็นการป้องกันตัวแต่มันไม่ยอมอ้าปากง่ายๆฮะพออ้าปุ๊บเจ้าหน้าที่เอาครีมเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันก็งับใช่ไหมฮะ
เออ อา ค่ะ มันก็จะงับเนี่ยๆๆ ๆ ๆจะงับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะเอาเบ็ดออกมาแต่ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเบ็ดน่ะมันอยู่ลึกเข้าไปในคอโอ้โห
อืม โอ้โฮ
พูดแล้วก็หวาดเสียวเลยนะฮะ
แล้วก็
ตอนนี้ก็เลยประสานไปทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรีครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับตัวเต่าตัวนี้นะไปทำการช่วยเหลือต่อไปครับเบื้องต้นก็มีการสันนิษฐานกันแบบนี้นะเอ๊ะน่าจะมีคนเลี้ยงตอนที่มันตัวเล็กๆอยู่พอเลี้ยงเสร็จเกิดเบื่อเอาไปปล่อยไง
เออ ค่ะ เออ โอ้โฮ
ไปปล่อยตามแหล่งน้ำลำธารเนี่ยกระทั่งเนี่ยมันมาอยู่ที่คลองดีสามเนี่ยแล้วก็มากินเบ็ดของคนที่มาหาปลานะครับ
เออ ค่ะ
ส่วนคนที่เคยเลี้ยงเต่าอัลลิเกเตอร์ก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะบอกว่าเต่าอัลลิเกเตอร์เนี่ยหัวเนี่ยมันเหมือนจระเข้
ค่ะ
หางก็จะยาวฟันเหมือนเหยี่ยวแล้วก็คม
โอ้โฮ
นิสัยก็ดุร้ายฮะรองจากจระเข้นะครับแต่ตนเนี่ยยังไม่เคยถูกกัดนะเพราะว่าระมัดระวังตัวอย่างดีนะครับแนะนำเนี่ยใครที่เลี้ยงไม่ไหวนะอย่ามาปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเพราะมันจะทำลายระบบนิเวศในบ้าน่เราถ้าเลี้ยงไม่ไหวจริงๆเนี่ยนู่นฮะประสานประมงนะฮะหรือว่าปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ส่งต่อไปเลี้ยงนะครับ
เออ ค่ะ ใช ใช่ เออ
แล้วเต่าพันธุ์นี้นะฮะพันธุ์อัลลิเกเตอร์เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่นะฮะจะอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ไม่ใช่บ้านเรานะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
ใช่อา
อยู่นู่นฮะสหรัฐอเมริกา
โอ้โฮแล้วเอามาเลี้ยงที่บ้านเราแบบนี้เนาะ
นะฮะ แสดงว่าต้องเป็นเต่านำเข้าน้องเอ๋ย
เออแสดงว่าต้องมีคนเลี้ยงแล้วมาปล่อยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูดิโอ้
ก่อนเลี้ยงจริง ๆ เนี่ยต้องศึกษาดี ๆ เลยนะแล้วจริง
ครับ
ๆ ตัวเขาใหญ่กว่านี้เยอะด้วยค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ